เขาจัดฉาก
วิธีเปิดเนินขุมทรัพย์
เปิดเนินขุมทรัพย์และเปิดเนินแบบไหน
ผมบอกเลยว่าจัดฉากแน่นอน
ค่ะหลักฐานมีหมดค่ะไม่ได้จัดฉากเลยค่ะ
ไปขอเข้ามาคนแบบนั้นทำไม
เอาตีน
นี่แหละฝ่าเท้าหรือตีนนี่แหละจะให้
เอาผิดนี่เอาผิดใครบ้างครับ
ก็เอาผิดคนที่ เขา มาทำร้ายเรา คนที่เขา หวังล้ม เรานะครับคือผมกสีพ่อหูจักอยู่ว่าเป็นผู้ใด อ่า ก็คือหนึ่ง ถ้าเราไปกับเขาจริงไปนอนกับเขานั่นแหละเราก็ผิดจริงๆเลยครับอันนี้ แล้วเรา ไปผมไปเล็บ เราก็ไม่ได้จับอะไรก็ไม่ได้ทำ อ่าทำไมเขาทำแบบนี้
ที่รีสอร์ทไปทำนี่คือพิธีอะไรเขาบอกหรือไหม
วิธีใช่ค่ะวิธีบอกว่าเปิดเนินขุมทรัพย์
เปิดเนินขุมทรัพย์และเปิดเนินแบบไหน
เปิดเนินแบบตอนแรกก็ให้ใส่กางเกงบางๆที่เขาบอกให้เตรียมไป
อ่า
แล้วจากนั้นก็จะทำพิธีอาบน้ำให้อาบน้ำมนต์ลงนะหน้าทองลงอะไรให้แล้วก็เปลื้องผ้าออกแก้ผ้าออกหมดเลย
อืม
เพื่อจะเอาตุ๊กตาไอ้ง่างอะไรที่วางตามตัวที่ในรูปที่เขาเคยส่งมาให้ดูค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นพวกนี้ ฤาษีแกออกมาโต้ว่านี่จัดฉากนี่นี่ว่าไง
ค่ะปล่อยให้แกพูดไปเถอะค่ะว่าจัดฉากเพราะว่าหนูมีหลักฐานทั้งหมดค่ะตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่แกโชว์อวัยวะเพศลับมาให้ดู
อืม อืม
ใช่ค่ะหลักฐานมีหมดค่ะไม่ได้จัดฉากเลยค่ะ
แล้วแกบอกว่าให้เราไปขอขมาลาโทษจะยกโทษให้
ไม่ไปค่ะคนแบบนี้ไม่เคยคิดจะนับถือตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ แล้ววันนี้จะไปไหนบ้าง
วันนี้ว่าจะเข้าไปแจ้งความเพิ่มเติมค่ะ
อืม แกมาพูดอย่างนี้ไงพ่อมองว่ายังไง
ก็ไม่ ถ้ามองอย่างนี้บอกว่าสู้ไม่ถอย
อืม
ตอบกันเลยว่าสู้ไม่ถอย
อืมไม่ยอมแน่
ไม่ยอมแน่ จะออกหัวออกก้อยก็ไม่ยอมกัน
ตอนนี้มันไม่ขอโทษมันบอกว่า
มันบอกว่าให้เราไปขอโทษนั่นดี
เออพ่อพ่อ
อืมมันบอกว่าเราต้องไปขอโทษขอขมามัน
พ่อ
แต่มันเอาคำคำไหนมาพูดเพราะว่าเราไม่ได้ไปแจ้งความที่วันที่ที่ที่ลูกเราไปทำเสร็จเคราะห์กับมัน
อืม
ที่ไปแจ้งความเนี่ย เรื่องมันก่อน วันก่อนก่อน
แบบนี้จะให้ลูกสาวไปขอขมามันไหมขอโทษ
หัวก่อน
หัวเราะก่อน
หัวเราะก่อน ไปไปไปขอเข้ามาคนแบบนั้นทำไม
เอาตีน
นี่แหละฝ่าเท้าหรือตีนนี่แหละจะให้เออ
จะเอาตีนให้
เมื่อเจ้าตีนไปขอขมามันดิเหยียบหน้ามันเลยดิ
อืม อืม
มันพูดออกมาได้แล้วจะให้เราไปขอขมา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ